ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้ทุกคนอ่าเรามาอยู่ในเกมหาเงินทุกคนอ่าเกมนี้ download มาก็สามารถถอนเงินได้เลยนะทุกคนอ่าประมาณนี้วันนี้ผมจะลองมาถอนสามบาท อ่าจุดหกสตางค์นะทุกคนลองดูเนาะว่าถอนสามบาทเงินมันจะเข้าหรือเปล่าสำหรับเกมนี้เนาะอ่าเดี๋ยวผมจะทำการถอนเลยละกันนะทุกคนอ่าโอเค กดถอนไปเนาะอ่าเข้ากับ TrueMoney Wallet นะทุกคนอ่าผมได้ถอนไปแล้วเนาะ เกมนี้นะคนใครที่ download มาใหม่นะคนก็สามารถถอนเงินได้เลยนะคนอ่าถ้าใคร อ่า download มาแล้วนะคนให้มาตรงนี้เนาะมันจะมีสอนอยู่นะคนกดเข้าไปหนึ่งทีเนาะนี่นะทุกคนมันจะมีคำว่ารับอยู่นะทุกคนตรงนี้ให้เรากรอกเบอร์ TrueMoney Wallet ลงไปนะคนอ่ากดเบอร์ TrueMoney เข้าเสร็จปั๊บนะคนแล้วก็กดถอนออกไปเนาะมันก็จะได้รับอ่า หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาทนะคนแล้วก็สามารถมาเก็บเพชรแล้วก็ถอนเงินได้เลยอ่ะประมาณนี้นะคนง่ายๆเลยเข้ามาเงินฟรีได้นะคนแอปนี้ แต่วันนี้ผมจะลองถอนสามบาทนะคนลองดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่า แล้วก็ถ้าใคร download มานะคนถอนเงินปุ๊บออกไปนะคนให้เล่นตรงนี้ ที่มันมีคำว่าด่านนะคนให้ขึ้นประมาณด่านที่สิบนะคนอ่าประมาณนี้เงินก็จะเข้า wallet ทันทีนะคน อ่าแล้วก็ที่ผมถอนไปสามบาทเมื่อกี้นะคนเข้าแล้วผมคิดว่านี่ทุกคน เงินเข้าแล้วนะคน สามจุดหกสี่ สตางค์นะคนอ่าตรงนี้ก็ยังสามารถถอนได้นะคนนี่เลยเงินเข้าแล้วนะคนโอเค แล้วก็ ไม่แนะนำให้ถอนในการเชิญเพื่อนนะคนตรงนี้อ่า ศูนย์จุดเก้า สตางค์นะคนถอนไม่เข้านะคนนี่นี่นี่ผมให้ดูนี่มันล้มเหลวนะคนคือผมลองถอนแบบสตางค์ดูเนาะเงินไม่เข้าทุกคน <laughs> มันน่าจะให้ถอนหนึ่งบาทขึ้นไปนะคนหนึ่งบาท หนึ่งจุดศูนย์แปด ก็ได้นะคนเนี่ยเนี่ยแล้วก็ผมถอนสามบาทเมื่อกี้เข้าแล้วนะทุกคนอ่าก็ยังจ่ายเนาะแต่ว่าไม่แนะนำให้ถอนเป็นสตางค์เนาะให้ถอนหนึ่งบาทขึ้นไปเนาะอ่าประมาณนี้สามบาทเข้าทุกคนเข้าเข้าเอาไปเล่นดู เกมนี้แค่ download นะคนก็ ถอนเงินได้เลยนะคนอ่าแล้วก็มีตรงนี้ อีกที่หนึ่งนะคนคือ เล่นวันนี้ถอนพรุ่งนี้นะคนตรงนี้ก็ยังสามารถถอนได้เด้ออ่าตรงนี้ยังถอนได้นะคนการเล่นเกมเขาก็เล่นง่ายๆนะคนนี่เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะเอาเก็บสีก่อนนะคน มันเป็นเกมเก็บสีอะทุกคนเล่นง่ายๆอ่ะอ่านี่เลยแล้วก็มีวงล้อสปินนะคนอ่าบางทีแล้วไม่ได้กดดูก็โฆษณาขึ้นเด้ออ่าเพราะว่า เกมพวกนี้มันมีโฆษณาเยอะเนาะอ่าเดี๋ยวปิดไปก่อนตรงนี้ นี่นะคนมาเก็บเพชรเนี่ยที่ลอยลอยไปเนี่ยตรงนี้อันใหญ่ๆเนี่ยทุกคนแล้วก็เพชรที่มันลอยไปเก็บไปแลกเงินเข้า wallet ตรงนี้ได้เด้ออ่าประมาณนี้โอเค เราเล่นไปก่อนนะทุกคน เล่นง่ายดีนะทุกคนลองเอาไปเล่นดูเกมนี้ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ เป็นเกมฟรีนะทุกคน อ่ามีวงล้อขึ้นมาอีกแล้วนะคนถ้าใครหมุนได้เพชรก็ได้เพชรนะคนถ้าใครหมุนได้เงินก็สามารถถอนเงินเลยตรงนี้เนาะนี่โฆษณามาอีกแล้วทุกคนข้ามได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อนทุกคนว่าโฆษณาข้ามได้ไหม ตรงนี้น่าจะข้ามไม่ได้ว่ะทุกคนคิดว่า กดปิดไม่ได้ด้วยเนาะนี่นี่เพราะว่ามันเป็น ลูกศรปิดตรงนี้นะคนมันเป็นสีขาวเนาะถ้าเป็นสีดำกดได้อยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราก็รอแป๊บเดียวเนาะ ไปแปดแล้ว แป๊บเดียวนะทุกคน โอเค แล้วมันจะมีให้ปิดนะทุกคนข้างบน อ่ะกดปิดไปนะทุกคน แล้วก็เล่นไปเลยนะทุกคนนี่เลย กดไปเนาะ อ่ะแล้วก็ผ่านด่านนะทุกคนอ่ะเล่นง่ายๆนะทุกคน เวลสิบนะคนเล่นประมาณห้านาทีก็น่าจะได้รับเงินแล้วนะทุกคนนี่เลย แล้วก็มันจะมีพวกไอเทมเสริมนะทุกคนนี่นี่พวกนี้เราสามารถเอาไปเล่นได้นะทุกคนเหมือนกวาดนะทุกคนมันมีด่านยากด่านง่ายนะทุกคนคิดว่า ฟังก์ชันเกมก็ไม่ได้มีเยอะอะไรนะทุกคน แต่ก็ถอนเงินได้จริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน ก็ไปถอนดูเนาะ เพราะว่าถอนแบบ เป็นสตางค์นะทุกคนเงินมัน ไม่เข้านะทุกคนลองถอนมาเมื่อเช้านะทุกคนก็เห็นมันมีสามบาทนะทุกคนก็ลองอ่ามาทำคลิปถอนสามบาทดูก่อนนะทุกคนว่ามันจะเข้าหรือเปล่าก็เข้าเนาะ ก็ได้รับเงินจริงๆนะทุกคนอ่าโอเค download เงินอ่า download มาปุ๊บก็ถอนเงินได้เลยนะทุกคนมันดีตรงนี้แหละ หรือใครอ่าอยากได้เงินฟรีเฉยๆนะคนก็ให้ download แล้วก็ อ่าถอนเงินนะคนเล่นถึงด่านสิบแล้วก็ถอนเงินแล้วก็ลบแอปได้เลยก็ได้นะทุกคน ถ้าใคร ขี้เกียจเล่นนะคนอ่าประมาณนี้แค่เข้ามาเอาเงินฟรีกันเฉยๆเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ download ไว้ใต้คอมเมนต์กับคำอธิบายแล้วกันเนาะถ้าใครอยากจะเอาไปเล่นนะทุกคน โอเค ตรงนี้ปิดได้นะคนข้ามได้ตรงนี้ อ่ะกดข้ามไปเลยแล้วกัน นี่อ่ะผ่านไปแล้วนะคนด่านนี้ก็ โอเค ข้ามไปนะทุกคนอ่ะเล่นง่ายดีนะคนเอาไปลองเล่นกันดูแล้วกันอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคนอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ see you.